Merry Christmas
And a Happy
New Year นะครับก็เป็นธรรมเนียมของสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเรานะครับที่ทุกๆ ครั้งที่จะขึ้นปีใหม่ อันนี้ก็เป็นปี 2567 แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาทำอะไรกันดีฮะ
สถาบันของเรานะคะ ก็ได้มีการยกทัพติวเตอร์มาร่วมอวยพรให้กับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก และที่สำคัญเลยคือเรื่องของการ
สอบนั่นเอง
ที่เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยอยากได้คำอวยพรเรื่องนี้แน่ๆค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านเตรียมพร้อมพนมมืออะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปค่ะ
ติวดีมาก
Do your best
รักทุกคน
ทันสมัย
สวยหล่อมาก
สอบผ่านแน่
มันเยี่ยมมาก
รวยรวยรวย
ผ่านเน้นๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็สำหรับปีพุทธศักราช 2567 นี้ ก็ขอให้ผลบุญรวมทั้งคุณความดีที่ได้สั่งสมกันมาเนี่ยหนุนนำพาชีวิตของพวกเราให้ราบรื่นประสบผลสำเร็จ บรรลุทุกเป้าหมายที่ได้หวังไว้ตลอดปีพุทธศักราช 2567 แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2567 นี้ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักกฎหมายอย่างพวกเรา ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนสอบผ่านในทุกๆสนามครับ
ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่เจอแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็ฝ่าฟันทุกอุปสรรคนะครับสำเร็จในทุกเรื่องนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ
ก็ขออวยพรปีใหม่นะคะ ให้กับน้องๆนะคะที่จะเข้าสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นปริญญาตรีชั้นเนติบัณฑิต หรือว่าชั้นอื่นๆนะคะ ในทางกฎหมายขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะ และที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เตรียมพร้อมทั้งสมองและกำลังใจกำลังกายในการที่จะ เข้าทำข้อสอบในทุกๆครั้งนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆคนค่ะ
ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ปีใหม่ปี 2567 นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา อะไรที่มันไม่ดีในปีเก่านะครับ ก็ขอให้ทิ้งมันไป ก็ขอให้ปีใหม่เนี่ยเป็นปีที่สดใสร่าเริงของทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปีนี้นะครับติวเตอร์ขออวยพรให้กับทุกท่านเฮงๆรวยๆมีเงินใช้ตลอดทั้งปีไม่ขาดมือครับ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก็ขออวยพรนะคะให้เหล่านักสอบทั้งหลายอะไรที่จำได้นะคะ ก็ขอให้ออกข้อสอบอะไรนะคะที่ตั้งใจจำตั้งนานนะคะจำไม่ได้นะคะ พอเข้าไปในห้องสอบแล้วอยู่ดีๆ ก็จำได้เฉยขึ้นมาค่ะ
และในปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้นะครับมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดนะครับก็ขอให้ประสบสมหวังทุกประการนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี
2567 นะคะ การเรียนไปแล้วการสอบไปแล้วสุขภาพไปแล้วติวเตอร์เอยขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักละกัน ยังไงก็ขอให้หนังสือตำราประมวลกฎหมายเป็นสื่อกลางระหว่างความรักใครที่ยังโสดอยู่ปีนี้ขอให้เจอเนื้อคู่นะคะ ให้เหมือนกับติวเตอร์เอยไงคะที่หนังสือและประมวลกฎหมายเป็นสื่อที่นำให้มาเจอกับเนื้อคู่นั่นเองค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
หลังจากที่เราได้รับคำอวยพรแบบฉ่ำกันมาแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วในปี 2567 นี้นะคะ สถาบันของเราจะมีคอนเทนต์สาระความรู้ดีๆ อะไรมานำเสนอเนี่ยต้องคอยติดตามกันด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะลงเรียนในส่วนของคอร์สเนติบัณฑิตผู้ช่วยผู้พิพากษาอัยการผู้ช่วย
ครับผม
หรือแม้กระทั่งงานสอบราชการต่างๆ ก็ให้นึกถึงสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะคะ
ครับผม
ฝากความสำเร็จให้เราดูแล